คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่แปดตอนที่สี่นะครับ ก็คงต้องอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามนี้ไปนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนตามสำเนียงคำอู้ คำพูดในภาษาล้านนานี้นะครับ การอ่านนั้นก็จะต้องอ่านตามแบบฉบับของภาษาไทยทุกประการนะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้นตัว ที่เป็นเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษนี่นะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อให้รู้ไว้ว่า มาถึงตรงนี้แล้วต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับ ถ้ามาอ่านนะครับสำเนียงจะต้องผิดเพี้ยนไปทันทีนะครับ สำหรับตัวยอยักษ์นะครับ ถ้าเป็นยอยักษ์โดดๆแบบอี้นะครับ พื้นฐานแล้วมาจากตัวยะนะครับ ตัวยอนะครับยะนะครับ อ่าในภาษาล้านนานะอ่านว่านงเยานะครับนงเยานะครับ ถ้าเป็นตัวอยอย่างอี้นะครับตัวอย เป็นตัวกำผสมขึ้นมาพิเศษนะครับเพื่อให้ออกสำเนียงไปทางยอยักษ์ไทยนะครับ ตัวนี้อ่านว่าอยู่นะครับอ่าเชิญติดตามรับฟังได้เลยนะครับ จักขอเปิ้งบุญ น้องนายตี้ไว้ เป็นธุระต่อ ไปเอา หมู่หกปีน้องเปื้อนป้องฝูงเขา ขอนงเยา ข้ามไปฝ่ายหน้า พ้นตั้งหลายกับหกตู่ข้า จักอยู่กอยมา ฝ่ายนี้ ทะเลหลวงเลิกกว้างเปียงนี้ ใจสัปปะลีกัวต่าง ภัยจักยังตึก บ่มีขัวขวาง มีหนทาง ตีนปุดขาดด้วน โพธิสัตว์เจ้าตนบุญอ้วน ก็ฮับกำมวล กู้เจือ ว่าเจิญพระองค์ ก็อยู่หลังเรือ หิมฝั่งท่า ก่อยมา แล้วกับปอกปิก ไปขี่หงผา เหาะผ่านมา ที่หน้าค่ายตั้ง พวกหกองค์ ลวดตกสลัง เงินพ่อตุยสนสาว ลวดย่อก่อนหวานไว้น้อมนาว สาธุเสียง คนคน ว่าปอตีเตอ ตั้นภาพพระจน ยักเงียนยน บ่ทนคำได้ คนอย่างเฮา มนุษย์ลุ่มใต้ เปิงเป็นคนตวย บ่าวใจ